คืออยากไปต้องได้ไปเนาะท่องไว้นะคะ อยากไปต้องได้ไป อยากจะช่วยทุกๆคน อันนี้ที่ทุกๆคนถามเนี่ยมาเยอะมากคือวีซ่าทำงาน นะคะวีซ่าทำงานเนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันมีหลายวีซ่ามากๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ Nice เหมือนเดิมค่ะที่ช่อง Nice Tales ค่ะ ก็ห่างหายกันไม่นานคิดถึงกันไหมจ๊ะ วันนี้นะคะก็อยากจะมาเมาส์เรื่องวีซ่าอเมริกานะคะ ด้วยความที่มันมีวีซ่าแบบหลาย type มากเนาะมีแบบหลายแบบหลายอย่างมาก แล้วก็มีคนถามเนี่ยมาเยอะมากว่าแบบวีซ่าไปยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาแจกแจงให้ฟังว่าวีซ่าอเมริกามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยบอกก่อนเลยนะคะว่าวีซ่าอเมริกาเนี่ยเขาก็จะให้ตามที่เราขอเราจะไปแบบไหนเขาจะให้แบบนั้นนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะไปท่องเที่ยวเราก็ขอวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ถ้าอยากจะไปเรียนเราก็ขอวีซ่านักเรียนนะคะ ถ้าจะไปเป็น exchange student สมมุติ exchange student นะ ก็ exchange student ก็จะเป็นวีซ่าอีก type หนึ่งนะคะ ไปทำงานก็จะเป็นวีซ่าอีก type หนึ่ง ไปทำงาน ก็จะมีวีซ่าอีกหลาย ๆ แบบที่ไปทำงานนะคะ ก็จะมีวีซ่าต่างๆ ไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไป ขอเริ่มที่วีซ่าท่องเที่ยวก่อนละกันนะคะ วีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยเรียกว่า บี ทู นะคะ บี ทู เนี่ย คือท่องเที่ยวจริง ๆ นะ คือไปเที่ยวอย่างเดียวเท่านั้นนะคะทำงานไม่ได้เด็ดขาดนะคะทำงานไม่ได้เด็ดขาด เรียนไม่ได้ แต่ว่าถ้าไปแบบเรียนเป็น short course แบบเป็น สิบวันอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้นะคะ แต่ว่าไปลงเรียนที่เป็นเทอมเป็นอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นวีซ่าท่องเที่ยวเนาะก็คือทำงานไม่ได้เรียนไม่ได้ อันต่อมาคือวีซ่านักเรียน วีซ่านักเรียนเนี่ยก็จะมีสองอันนะคะ มี F กับ M ขอเน้นไปที่ F ละกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะได้ F กันนะคะ ก็คือ เอฟ วัน เอฟ วัน เนี่ย เป็นนักเรียนที่มีโรงเรียนรับรอง นะคะ เพราะฉะนั้นสมัครโรงเรียนไปเราก็จะได้วีซ่ากลับมา อันนี้แล้วแต่ว่าเขาจะให้ตามสมมุติว่าเราสมัครเรียนสองปี คอร์ส คอร์สของโรงเรียนเนี้ยบอกไว้เลยว่าสองปี เพราะฉะนั้นไอ้วีซ่าที่เขาให้เขาก็อาจจะให้เราแค่สองปี หรืออาจจะให้แค่ปีเดียว เราไปต่อเอาอะไรเงี้ยนะคะ มันก็มีหลาย ๆ แบบต่างกันไป บางทีเนี่ยให้อยู่ที่เงินด้วย อยู่ที่ คนขอด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็อันนี้แล้วแต่ว่าเขาจะให้แบบไหนเนาะ แต่ว่าวีซ่านักเรียนก็คือวีซ่านักเรียน วีซ่านักเรียนทำงานได้ไหม วีซ่านักเรียนก็ทำงานไม่ได้ เด็ดขาดเหมือนกันนะคะ วีซ่านักเรียนก็ห้ามทำงานเหมือนกัน นักเรียนก็คือไปเรียน นั่นคือแค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็ส่วนวีซ่านักเรียนเนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งที่บางแบบคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้คือนักเรียนเขาจะมีช่วงหยุดแบบซัมเมอร์ หรือว่าหยุดสปริงหรือหยุดอะไรเงี้ยคือเหมือนมันปิดเทอมว่างั้นเถอะนะคะ ช่วงปิดเทอมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย จะต้องกลับบ้าน แปลว่าจะต้องออกจากประเทศ แล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่ คือวีซ่านักเรียนเนี่ยคุณจะออกไปแล้วกลับเข้ามาใหม่เนี่ยกี่สิบรอบก็ได้ แต่ว่า คุณมาเพื่อมาเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่ามาเรียนเดือนหนึ่งอยากกลับบ้าน ทุกเดือนเลยอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ คือสามารถเข้าได้ตลอด แต่ว่าถ้าไม่ออกจากประเทศเลย แล้วไปขอวีซ่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีปัญหา นายเคยมีครั้งหนึ่งนายขอเป็นวีซ่านักเรียนไปห้าปีเนาะ แล้วก็นายก็อยู่จน เกือบเต็มเลย แล้วก็กลับมานายไม่เคยกลับเมืองไทยเลย แล้วก็ช่วงที่เป็นปิดเทอมเนี่ยนะคะ อ่านายก็ไม่กลับ แล้วนายไปขอเป็นวีซ่าท่องเที่ยวเพื่อที่จะกลับมาเที่ยวอเมริกา เขาก็แบบไม่ยอมเหมือนไม่ยอมให้อ่ะอยู่ประมาณนานพอสมควรนะคะ เขาก็ถามว่าแบบทำไม เราก็เรียกเข้ามาสัมภาษณ์ว่าแบบทำไมเธอถึงไม่ยอมกลับบ้านตอนที่ปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็บอกไปตรงๆอย่างตอนไหนนายก็บอกไปตรงๆว่าการกลับบ้านคือการซื้อตั๋วซึ่งแพง แล้วฉันเป็นนักเรียน ฉันมีเงินเพื่อมาเรียน แต่ฉันไม่ได้มีเงินเพื่อที่จะแบบซื้อตั๋วกลับบ้านบ่อยๆ เพราะฉะนั้นทุกปิดเทอมฉันก็อยู่เพื่อเรียนซัมเมอร์ อะไรอย่างเงี้ย ฉันเอาเงินที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินไปเรียนซัมเมอร์ดีกว่า อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าในมีทรานสคริปต์ที่สามารถยืนยันได้ว่าในเรียนจริงๆในช่วงซัมเมอร์ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็อันนั้นเรามีหลักฐานชัดเจนเนอะว่าเราเรียนจริงๆ เราไม่ได้หนีไปเที่ยว เราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ไปไหน เราไม่ได้ไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกเขาว่าเราไม่ได้ทำอะไร เราเรียนจริงๆ แต่แค่เราไม่อยากจะเอาเงินที่จะต้องซื้อตั๋วกลับบ้านอะ มาแบบเสีย เรารู้สึกว่าเราเสียเงินเปล่าว่างั้นเถอะอะไรเงี้ย เราเอาเงินที่ซื้อตั๋วกลับบ้านมาเรียนดีกว่านะคะ แต่อย่าลืมนะ นายมีเอกสารหลักฐานยืนยันชัดเจน เพราะฉะนั้นนายก็เลยผ่านรอดมาได้นะคะ ได้วีซ่าท่องเที่ยวต่อมานะคะ อ่ะ ต่อไป เมาเยอะ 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 นานๆเจอกันที เมาเยอะเหลือเกิน อันต่อไปก็คือวีซ่า exchange student นะคะ exchange student เนี่ยคือ J visa J visa เนี่ยคือ exchange student ที่ทำงานได้นะคะ แปลว่า ไม่ได้เรียน ไม่ได้มาเรียน จุดประสงค์คือมา exchange student นะคะ คือเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่แลกเปลี่ยนมาจาก ประเทศอื่นเพื่อมาประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ um, exchange student เนี่ยมันจะอยู่ใน gray area นิดหนึ่ง เพราะว่าไอ้พวกเด็ก เอ เอฟ เอส พวกเด็กแลกเปลี่ยนช่วงมัธยมปลายอะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะได้เป็น J visa เหมือนกัน ซึ่งอันนั้นเรียนได้ แต่ว่าเขามีโรงเรียนรับรองนะคะ อันนั้นก็คือไม่ว่ายังไงก็ตาม คือถ้ามีโรงเรียนรับรองอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้วีซ่าระดับแบบไหน เพราะว่าอันนั้นเขาอาจจะไม่ได้วีซ่านักเรียน เพราะว่ามันมีความ เขาเรียกว่าอะไรมันมีความ freedom ที่ต่างกันนะคะ อันนั้นคือเขานอกจากว่าถ้าเป็นเด็กแลกเปลี่ยนมปลายเนี่ย คือนอกจากว่าเขามีโรงเรียนรับรองแล้ว เขายังมี host family รับรองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนั้นอีกเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ เป็นเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ในขอเน้นว่าเป็น J ที่มา work and travel นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมัครโปรแกรม work and travel มาเนี่ยในช่วงมหาลัย ก็จะเป็นช่วงสั้นๆ ปิดเทอมมาทำงานก็คือเขาเรียกว่าทำงานปิดเทอมนะคะ อย่างฝรั่งอ่ะเขาจะมีค่อนข้างเยอะว่าแบบพอปิดเทอมปุ๊บ ก็เด็กก็จะไปทำงานหาเงินนะคะ แล้วก็เหมือนเขาก็จะได้ใช้เงินของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เขาก็พยายามจะปลูกฝังให้เด็กทำงานตั้งแต่เด็กๆด้วย เราจะได้เหมือนกับเราจะได้รู้วิธีการหาเงิน จะได้รู้วิธีการอยู่ในสังคมจริงๆเนาะไม่ไม่เหมือนบ้านเราที่ว่าเออเราต้องเรียนจบมหาลัยก่อน แล้วเราค่อยออกไปทำงานอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือตั้งแต่เด็กๆเขาก็จะพยายามให้ตั้งแต่ประมาณอายุรู้สึก สิบห้านะคะ พอพ้นอายุ สิบห้า ปุ๊บเนี่ยทำงานได้ถูกกฎหมายแล้วนะคะก็ exchange student เนี่ยก็คือจะต้องมีเอเจนซี่รับรองนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยบริษัท Work and Travel ก็จะมีเอเจนซี่ใหญ่ทางไทย แล้วก็มีเอเจนซี่ใหญ่ที่ทางอเมริกา แล้วเขาก็จะดีลกันนะคะ แล้วก็เอเจนซี่ทางอเมริกาเขาก็จะส่ง job มาให้เอเจนซี่ที่ไทย แล้วก็เอเจนซี่ที่ไทยแล้วก็เอา job มาให้พวกเราดูเนาะว่าเราจะเลือกไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอเรา sign contract เนี่ย เราจ่ายตังค์อะไรประมาณทั้งหมดเรียบร้อย sign contract ก็คือเขาก็จะให้เราไปขอวีซ่าเป็นตัว J วีซ่านี้นะคะ ก็คือ exchange student นะคะ แล้วก็ exchange student เนี่ยก็จะมาจากจากประเทศไหนก็ตามมา exchange ในแค่ช่วงระยะเวลาที่กำหนดให้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงแค่ปิดเทอม สาม เดือนอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะในวีซ่าก็จะให้รู้สึกน่าจะให้ maximum หก เดือนละมั้งในไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอันนี้แล้วแต่ว่าเขาจะให้นะคะ แต่ว่าตัว work and travel เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสามสี่เดือนมากสุดแล้วอะสี่ห้าเดือนคือแบบน่าจะสุดแล้วมั้ง เพราะว่าส่วนใหญ่นักเรียนปิดเทอมก็คือปิดเทอมสามเดือน แล้วก็อาจจะมีแบบเออขออยู่ต่ออีกสักเดือนนึง extend อีกนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาก็อาจจะให้อยู่ได้ อันนี้ก็ต้องรู้แล้วแต่ว่านายจ้างกับเราคุยกันยังไงนะคะ บางทีเขาอาจจะแบบนายจ้างเขาเขาก็รู้ว่าเราต้องกลับไปเรียนต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะไม่ได้ว่าอะไรถ้าเราจะขอลาออกแบบนะตามตามกำหนดช่วงเวลาอะไรเงี้ยเขาก็จะอาจจะให้สัญญาเพิ่มอีกเดือนนึงถ้าเราจะทำเต็มสัญญาก็ได้ถ้าเราไม่ทำเต็มสัญญาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะแต่คือส่วนใหญ่แล้วเขาก็รู้ว่าเราเป็นนักเรียนเรามาแลกเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านนะคะ โอเคอันนี้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะ อ่าก็คือ J Visa นะคะต่อไป อันนี้ที่ทุกๆคนถามเนี่ยมาเยอะมากคือวีซ่าทำงาน นะคะวีซ่าทำงานเนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันมีหลายวีซ่ามากๆแต่ขอพูดเรื่องอ่าวีซ่าตัวที่ชัดเจนที่สุดคือ เอช วัน บี นะคะ เอช วัน บี คือวีซ่าทำงานที่เป็น specialist ไปในด้านนั้นๆนะคะอย่างสมมุติว่า ไนเป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ ในสมัครงานโปรแกรมเมอร์บริษัทจ้างไนเป็นโปรแกรมเมอร์เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะให้เราเป็นวีซ่า เอช วัน บี รับโปรแกรมเมอร์ บริษัทเขาก็จะให้เราไปขอวีซ่าเป็น เอช วัน บี ในแบบโปรแกรมเมอร์นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือชัดเจนมากว่า title ของงานของเราคืออะไรนะคะ ถ้าสมมุติเป็นอะไรดีเป็น engineer นะคะก็ เอช วัน บี ก็จะเป็น engineer บริษัทจ้างเราด้วย contract ที่เขียน title ว่า engineer นะคะอันนี้ก็คือโดยชัดเจนสำหรับ เอช วัน บี นะคะคือ specialist worker นะคะก็ต้องมี title ที่ชัดเจนเนอะเพราะฉะนั้น ในได้คำถามมาเยอะมากว่าแบบส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆเด็กๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าเพิ่งเรียนจบหรือว่ายังเรียนไม่จบนะคะว่าขอวีซ่าทำงานได้ไหม ขอวีซ่าทำงานเนี่ยค่อนข้างยากมากพอสมควรคือมันจะต้องมีบริษัทที่รับรองที่จ้างเรานะคะบริษัทรับรองที่จ้างเราเนี่ยต้องให้ contract เรา แล้ว contract ของเราเนี่ยก็จะต้องเป็นเอ่อเป็นงานที่เป็นตำแหน่ง title ที่เขาต้องการจ้างอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือ สิ่งที่เราเรียนมาอีกอย่างหนึ่งด้วยคือบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เรียนมาทางด้าน engineer แต่ว่าเราสมัครงาน engineer แล้วเขารับเราเป็น engineer อันเนี้ย มันก็อาจจะแบบโอเคพอสมควรได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือคุณต้องเรียนมาทางด้านนี้โดยตรงนะคะสมมุติว่าสมัคร engineer ก็คือเรียน engineer มาโดยตรง สมัครงานได้ contract เป็น engineer title โดยตรง แล้วก็มีบริษัทรับรองต้องมีสามอย่างนี้เนาะก็คือเรียนมาโดยตรง มี contract title โดยตรงแล้วก็มีบริษัทรับรองโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสามอย่างก็จะตรงกัน engineer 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 สำหรับน้องๆที่เพิ่งจบหรือว่ากำลังจะจบนะคะ มันก็ค่อนข้างยากนิดนึงตรงที่ ถ้าหนูเรียนมา ได้ไม่ตรงกับที่อยากจะไปทำงานเนี่ย มันก็อาจจะยากนิดนึงเนาะ เพราะมันต้องมีสามอย่างใช่ไหม มันอาจจะมี มันอาจจะมี อ่ะ อาจจะมีคนจ้าง ถ้ามีคนจ้างเนี่ย เราก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีใครจ้าง แล้วเราสมัครไปเรื่อยๆ เราก็จะไม่สามารถขอวีซ่าทำงานเองได้นะคะ ยังไงก็ตามก็ต้องมีนายจ้างนะคะ ถามว่านายจ้างจะต้องเป็นบริษัทใหญ่โตมโหฬารไหม ไม่จำเป็นนะคะ อาจจะเป็นบริษัทเล็กก็ได้ เป็นบริษัทสตาร์ทอัพก็ได้ แต่ว่าบริษัทต่างๆเนี่ยที่จะจ้างเราเนี่ยเขาก็จะต้องจ่ายเงินให้รัฐบาลเพื่อที่จะจ้างเรา นะคะ เพราะฉะนั้นบริษัทส่วนใหญ่ในอเมริกาเนี่ย ค่อนข้างยากนิดหนึ่งตรงที่ ถ้าเขาจะต้องเอาเงินของเขามาจ้างเรา ทำไมเขาต้องจ้างเรา คือเราต้องโคตรเจ๋งเลย หรือเราต้องแบบเป็นแชมป์ระดับโลกหรืออะไรก็ตามอ่ะ ซึ่งเราต้องเก่งพอแบบไม่ใช่เก่งพอสมควรอ่ะ เราต้องโคตรเก่งที่เขาจะมาเลือกเรา แทนที่เขาจะไปเลือกคนอเมริกันที่มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยในประเทศเขาใช่ไหม แล้วเขาไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วย เขาสามารถจ้างคนอเมริกันแล้วก็ทำงานได้เลย แต่ว่าทำไมเขาถึงจะต้องมาจ้างเรา เพื่อที่ไปทำงานที่อเมริกา นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้จุดนี้แหละ มันเป็นจุดที่แบบ การแข่งขันสูงมากนะคะ ในการหางานในอเมริกา แต่ว่าไม่ได้อยากจะพูดให้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย จะไม่ได้ทำงานในอเมริกาแล้ว มันมีความเป็นไปได้นะคะ อย่างสมมุติว่าถ้าเราเรียน อย่าง อย่างในเรียน acting มาอย่างเงี้ย นั่นก็จะมีทางที่จะไปทำงาน acting ที่นู่นอะไรเงี้ย มันก็จะมีวีซ่าตัวอื่นๆที่มันอาจจะเป็นไปได้นะคะ เอช วัน บี จบไป วีซ่าทำงานตัวอื่น มันมีอะไรอีก มันมีอีกหลายอย่างมาก มีตัว P มี O มี เอ่อ เอช ทู บี มี เอ่อ เอช ทรี มี อู้ มีเยอะมากนะคะ มีแบบอีกหลายตัวมาก มี I มี ที ดี มีแบบมีเยอะมากนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ละตัวก็จะแล้วแต่สาขาวิชาชีพของเรา อย่างสมมุติว่า เอ่อ I I เนี่ยเป็น journalist journalist คือแปลว่าเราเป็นนักข่าว เราจะขอวีซ่าเพื่อไปทำข่าวที่อเมริกานะคะ เป็นนักข่าว อันนี้ก็อาจจะเราอาจจะต้องมี สมมุติอยู่กับบริษัท หนังสือพิมพ์ใหญ่ๆที่เมืองไทย หรือว่าอยู่กับสถานีโทรทัศน์ที่เมืองไทย แล้วก็ส่งเราไปทำข่าวที่อเมริกา แทนที่เขาจะขอวีซ่าท่องเที่ยวให้เรา ถูกไหมเพราะเราไม่ได้ไปทำเราไม่ได้ไปท่องเที่ยวนี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นบริษัทเราซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ทางไทย ก็จะขอวีซ่า ที่เป็น journalist ให้เราไปอยู่ที่นั่น ให้เราไปอยู่ที่นั่นเพื่อที่จะทำข่าวที่นั่น เราก็อาจจะได้เป็นวีซ่า journalist I นะคะ ซึ่งวีซ่า journalist I เนี่ยก็อาจจะแบบว่ามันอาจจะมีสิทธิพิเศษที่ต่างกันในในแต่ละหัวข้อของวีซ่าเนาะ อย่าง เอช วัน บี ก็คือ เราก็เป็น specialist ในในสาขาสาขานั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ มันก็คืออันนั้นมันก็คือรวมเป็นเหมือนแบบรวมใหญ่อะเนาะทุกบริษัทจะให้ เอช วัน บี หมด แต่ว่าถ้าเป็นแบบ category ที่แบบคนน้อย คนน้อยมากค่ะที่จะได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นคนกลุ่มเล็กๆ ที่จะที่จะขอ อย่างสมมุติว่านายเป็นนักแสดงนายก็จะขอเป็นวีซ่า O โอ วัน โอ วัน คือเป็น อ่า extraordinary artist นะคะ ก็คือเป็น คือต้องเก่งระดับแบบ โคตรอภิมหาเก่งแบบอยู่ในหนังมาแล้วทำโฆษณามาแล้วทำนู่นทำนี่มีคนมาสัมภาษณ์ มีมหาเอ่อเคยได้รับเอ่อเขาเรียกว่าอะไร award เคยได้ เอ่อรางวัลนู่นรางวัลนี้มาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นบาร์เทนเดอร์ก็ได้ เป็นบาร์เทนเดอร์ที่ได้รางวัลระดับโลกมา <laughs> อะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นนักมายากลที่ได้รางวัลมายากลระดับโลกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อหรือว่าอาจจะเป็น เอ่อเป็นเกี่ยวกับด้าน performance ร้องเป็นนักร้องที่มีอัลบั้มเป็นของตัวเอง มีคอนเสิร์ตของตัวเอง มีหนังสือพิมพ์เอ่อเดี๋ยวนี้category เนี้ยจะรวมอินฟลูเอนเซอร์เข้าไปด้วย คือสมมุติว่าเป็นเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนตามเป็นล้านเลยที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเอ่อเป็น เป็น Instagrammer เป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน Instagram ที่แบบ มีคนตามเป็นแสนๆเลยอะไรประมาณนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะคะ ที่จะขอวีซ่านี้ไปที่อเมริกาได้นะคะ อันนี้เป็น เป็น category ใหม่เนาะคือ ไอ โอ เนี่ยมันมีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าไอตัว Influencer เนี่ยเป็นตัวที่เขาเพิ่ง push มาช่วงหลังๆนี้ไม่กี่ปีนะคะ ก็คือถ้าสมมุติว่าตัวเองเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ได้งานสปอนเซอร์ได้อะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่จะขอวีซ่า O ไปอยู่ที่อเมริกานะคะ มีอะไรอีกมี religious worker นะคะ วีซ่า religious worker คืออะไรวีซ่า R คือสมมุติเป็นพระสงฆ์ เป็นอ่าเป็น sister อยู่ในโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย อยากจะไปเผยแพร่ศาสนาที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าต้องไปทำงานเกี่ยวกับศาสนาที่อเมริกา ก็จะขอวีซ่าเป็นเป็นเกี่ยวกับ religious ได้นะคะ ก็เป็นขอวีซ่าพระสงฆ์อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่า ก็อันนี้ก็คือโดยรวมๆแล้วมันก็มีหลายวีซ่ามากเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็น category ใหญ่ๆที่นายอยากจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้ความละเอียดพอสมควรเนาะ ก็ถ้าเอาจริงๆบอกไว้ก่อนเลยคือ หลายๆอย่างเนี่ยที่เขาจัด category มาแล้วอะค่ะ ก็พยายาม follow rule นิดนึงนะคะ ว่ามันมันก็มีหลายอย่างที่แบบ มันก็มีหลายคนที่ขอวีซ่าผิดประเภท แล้วก็แบบ อาจจะ มันก็มันก็อยู่ที่เราความ freedom ของเรามันก็จะหายไปนะคะ เดี๋ยวไว้วิดีโอหน้าในจะมาพูดถึงการโรบินฮูดหรือการกระโดดร่มนั่นเองนะคะ ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกัน ในวิดีโอหน้า อยากจะเล่าให้ฟังมากเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมันค่อนข้างซีเรียสแล้วนะก็ไม่อยากให้ทุกๆคนเนี่ยอยู่อย่างผิดกฎหมายนะคะ อยากให้มาทำตามตรงตามวีซ่าที่ควรจะมาอย่างถูกกฎหมายนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากย้ายไปอยู่เมืองนอกอ่ะมันมีวิธีอยู่แล้ว ก็แค่อยากจะไปให้ถูกเนาะแล้วก็ไปให้ให้รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรได้ประโยชน์มากที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ อย่างในตอนนั้นในไปเนี่ย ง่ายที่สุดก็คือไปเรียน แต่ถามว่านายอยากไปเรียนไหมนายอยากไปเรียนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนายไม่ได้อยากไปเพื่อที่อยากไป แต่นายอยากไปเพื่อที่จะแบบเพิ่มชีวิตตัวเองให้มันแบบดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนายไปเรียนนายก็เพิ่มความรู้ให้ตัวเอง แล้วก็มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะไป ใน เขาเรียกว่าอะไร เดินไปข้างหน้าอย่างแบบ efficient อ่ะ เออ เดินไปข้างหน้าแบบให้มันให้มันโอเค ไม่ใช่ว่าแบบว่าไปแล้วอยู่ที่เดิมนะคะนายไม่ได้อยากเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนายก็เลือกที่จะไปเรียน แล้วก็พอเรียนไปเรื่อยๆแล้วนายก็เจอคนเยอะนายก็แบบค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆหาทางวิธีของตัวเองเราไปได้นะคะ เมื่อเราไปอยู่ที่นั่นแล้ว แต่ว่าอยากจะแนะนำให้ทุกคนแบบ คิดไว้ดีๆเยอะๆว่าอยากไปเพื่ออะไรนะคะ อยากไปทำอะไร ตัวเองจริงๆแล้วอ่ะ ก่อนก่อนที่คิดว่าจะอยากไปไหน อยากทำอะไรก่อนเนาะแล้วก็ค่อยคิดว่า อยากไปทำอะไรที่ไหน อย่างของนายเนี่ยนายอยากทำละคร แล้วนายอยู่ละครที่เมืองไทยมัน scene มันค่อนข้างเล็กเนาะ เพราะฉะนั้นนายก็รู้สึกว่านายอยากไปไปเจอ scene ที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ มีการจ้างงานในการทำละครที่กว้างขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็อยากจะเอาตัวไปอยู่ในในจุดนั้นเนาะ อยากไปอยู่บรอดเวย์ว่างั้นเถอะ ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ไปอยู่บรอดเวย์เราได้เห็นได้ภาพได้จับได้ สัมผัสอะไรเงี้ยนายก็รู้สึกว่า เออ มันมีทางไปมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าบ้านเราไม่ดี แต่ว่าบางทีเราอาจจะมีลู่ทางที่เราอยากจะไปมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นลองคิดดีๆว่าอยากจะทำอะไร อยากจะอยู่ตรงจุดไหนในชีวิต ถ้าเป็นน้องๆที่แบบกำลังเรียนอยู่ หรือว่าแบบกำลังจะเรียนจบอะไรเงี้ยอยากจะให้กำลังใจสู้ๆ ถ้าสมมติว่าอยากไปเมืองนอกมันมีทางไปได้หลายทางนะคะ แต่ว่าอย่าคิดว่าแบบอยากไปเมืองนอก อยากไปเมืองนอกเพราะว่าแบบอยากไปทำเงิน การไปเมืองนอกไม่ได้ทำเงินนะคะ คือมันมีรายจ่ายอะไรที่เราไม่เคยคิดมาก่อนอีกแบบแปดล้านอย่าง ที่แบบบางทีแล้วไปถึงแล้วแบบ ไม่เห็นมีเงินเก็บเลยอะ <laughs> ทำไมไม่เห็นมีเงินเก็บเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้ที่ไม่ใช่ว่าแบบเราไปแล้วเราไปหาเงินอะมันมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ถ้าถามว่า โอ้แต่ถ้าคิด rate เอ่อราคาค่าเงินแล้วอะทำงานที่นู่นได้เงินเยอะกว่าที่เมืองไทยเยอะเลยอะไรเงี้ย ลองคิดดูว่าทำงานที่นู่นได้เงินเยอะกว่าเมืองไทยเยอะเลย ในการทำงานตำแหน่งอะไร เราอยากทำตำแหน่งนั้นหรือเปล่า เราอยากอยู่ตรงนั้นไปจนแบบ ชั่วลูกชั่วหลานเลยหรือเปล่านะคะ ลองคิดดูดีๆ เพราะอย่างไรเงี้ยนายไม่อยากจะอยู่ในจุดเดิมไปจนตายในเบื่อมันเลยต้องหาทางลู่ทางอะไรของนายไปเรื่อยๆให้ได้นะคะ คืออยากไปต้องได้ไปเนาะท่องไว้นะคะ อยากไปต้องได้ไป อยากจะช่วยทุกๆคนนะคะ แล้วก็ ถ้ามีคำถามอะไรเนาะเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าก็ถามในไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ แล้วคราวหน้าเนี่ยเรามาเจอกันใหม่ เดี๋ยวคราวหน้ามาเล่าให้ฟังเรื่องโรบินฮูดโอเค อย่าลืมนะ ถ้าอย่างนั้นอย่าลืม subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ ที่ช่อง Nice Tales ค่ะ กดยัง แล้วคราวหน้ามาเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย